สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะมื้อนี้พ่ออุทิศจะพาแม่พิมพ์มาเกี่ยวข้าว ข้าวสุกแล้ว แต่ว่าน้ำเครื่องแข็งพุ่นละจ้ะ ฝนตกหลากหลา น้ำเต็ม เกี่ยวจังไดน้อบาดนี่พิมพ์ว่า แต่มันบกสมประกอบเนาะ ยามหนึ่งก็แล้งข้าวตายเบิดยามนี้ก็มาฝนตกใส่ ประเทศเฮานี่มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ เบิ่งรถ FC เอ้ยบรรยากาศ เสบียงมาหน้าเราจักมันหยังเนี่ย เมื่อวานนี้แม่พิมพ์ขับรถมาแต่ไปธุระเนาะค่ะเนาะ ไปหาพ่อเฮา ไปหาพ่อจำ ไปท้ายถ้ำ กลับมาจังไดงูแลนตัดหน้ารถอีกแล้ว สามเทื่อแล้วจะสามครั้งแล้ว บ่แม่นสิโศกบ่แม่พิมพ์ว่าเดี๋ยวว่าสิเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ มันเอาสิโศกใหญ่บ่จังว่าว่านี่ล่ะ 8338นี่มันออกสองงวดซ้อนแล้วแม่พิมพ์ว่า มันเหลือตัวทั้งหน้าจะ FC เลขรถแม่พิมพ์นี่ ต้องสิให้โศกตั้งแต่ก่อนสิออกพรรษาแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยพระอุทิศ เห็นแต่หัวเหลี่ยมมากๆอยู่พุ่น มันเฮาสิโศกใหญ่บ่จังว่าคือดีใจหอมๆเฮ็ดจังได๋ซื้อจังได๋จังสิได้เงิน หลายๆคือเพิ่นแต่ว่าลอตเตอรี่ไปจัดมาและจ้ะเมื่อวาน ไปอุดรมา ไปจัดมาไว้แล้ว818กับ573 574นี่ละ มากหลายก็เลยไปซื้อไปจัดไว้แล้วจ้ะ FC เอ้ยเบิ่ง บ่แม่นเฮาสิมีโซ่อีหลีบ่นี่ บักสมโอแม่พิมพ์ออกดอกแล้วนี่ เฮาก็มาปลูก ปลูกได้บ่พอปีซ้ำออกดอกแล้วจ้ะ แปลกประหลาดแท้เนาะสิบ่ได้นับดอก สิได้นับดอกซื้อเลขบ่นี่จังว่าว่านี่ มาหน้า ให้พี่นับดอกส้มโอถ่ายไกลๆนี่มึงมีหดหนอน สั่ง
ของคู่กัน
มีแต่แมงบงมาจ่อนับดอกส้มโอซื้อเลขก่อนนะมันพิมพ์ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18แม่นบ่ล่ะ โอ้18อีหลีอ่ะ <laughs> อีเหล็กรถคอย
18 ดอกติ
เอาคือสิดีใจแท้บาน เอาไหม จะเป็นหน่วยหรอ
ได้18 ดอกติ
ได้ 18 ดอกละ FC เอ้ยไม่พิมพ์นับ ดอก
นี่ล่ะ
ส้มโอน้ำโศก จังว่าพากันมาหน้านี่ล่ะจังว่าเอามานับแล้วว่าตรงกะเลขรถพอดีเลย รถ
งูตัดหน้ารถเมื่อวานสองมือสามมือแล้ว
สาม
สามตัว
เทือแล้วงูตัดหน้ารถ
จังว่าสิ
จังว่าสิออกคักคักพิมพ์ว่า
จังว่ามือสิเกี่ยวเขาถ้ามีที่มาเป็นเศร้าหน้า
เดี๋ยวสิบอกเลขพร้อม
นี่แหละเขา
แต่ว่ารถคันนี้คันสีแดงนี่ ที่เฮาอันขี่ไปขี่มาเดี๋ยวน้องหันเนาะ ออกตลอดออก
ออก3 5 2 5 3
3 2 3 5อีหยัง2อีหยังออก
ออกวนอยู่ในหันเลย
ออกวนอยู่นี่แต่ว่าเดือนนี้มาเฮาขี่รถคันนั้นเห็นบ่
คันมิวเอกแบบ
ออกตลอดคือเก่า แต่ว่าเอาดีใจร้ายแล้ววันนี้เอา เกี่ยวเขาพี่ละอีนี่
นี่แหละครับ ครับพระ FC มาเกี่ยวเขามือนี้
เกี่ยวเขาซอยนี่เด้อ
ไม่พิมพ์เกี่ยวเปลี่ยนโบนี่
พวกน่ะน้ำเครื่องแข้งสิเกี่ยวจังได๋ <laughs> เขาก็มีน้อยๆนึงดอกแต่ว่ากะสิว่าสิอันเกี่ยวเล่มๆไว้แล้วเอารถมามันบ่พอสิ
วางเสร็จละ
เดี๋ยวบอกเลข FC ก่อน ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโพธิตไม่พิมพ์เนี่ยยามิโชคกันเลยค่ะ พามาเที่ยวทงมื้อนี้ เทิงอัน จะบอกเลขโตมากโตสอบไม่พิมพ์เด้อ ผู้ใดบ่ซื้อนำ เดี๋ยวสิว่าไม่พิมพ์บ่เว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ ตาก็อย่าเชื่อไม่พิมพ์หลาย <laughs> เชื่อหน่อยๆก็พอ โหแต่ว่างูตัดหน้า3 เทื่อแล้วขี่รถ8183ไปนี่งูตัดหน้า3 เทื่อ มีแต่ไปเอาบุญมาทั้งนั้นเลยจ้ะ เอาลองเบิ่งเด้อหาโศกมานำกันเนาะค่ะเนาะ ถือตัวมากแล้วเด้อ FC เด้อ งูตัดหน้า สามเทือ งวดวังหันก็ออก38งวดก่อนก็ออก83เต็มเต็มเข่งๆเลยจ้ะ สิว่าบ่เบาสู้ฟังมากกะนำเด้อบ่มากกะบ่เป็นหยังจ้ะ พอสิได้เงินไปกินไปทานได้ไหม แต่พอที่จะให้โซ FC
นี่เด้อยู่กลางมันให้หน้าเขา
เด้อ FC
เด็กไม่พิมพ์มัก
ตรวจสอบส่วนตัวแม่พิมพ์เอามันคือเหมือนแต่พอที่เด้อ นี่แหละค่ะ บอกเลข กลางให้หน้ากลางเขากลางน้ำเนาะเฮาสิได้อุดมสมบูรณ์นำกันเนาะพระอุทิศเนาะ ให้ FC บ่อึดบ่อยากให้ FC ได้โชคได้ลาภนำแม่พิมพ์เด้อ ขอให้สายบุญหนุนนำเฮาออกพรรษาแล้ว ผีให้ผีหน้าเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่นี่ก็ได้ ซอยลูกซอยหลานเด้อเฝ้าอันใดไปก็ให้แม่น ให้สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ งูตัดหน้าสามเทือเนาะสามครั้งเนาะ
ไปหมู่บ้านก็ตัด
ไปหมู่บ้านก็ตัดอีกไปตอนนั้นไปอันงานยายเฒ่าเฮา เสีย ไปส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์ก็ตัดหน้า แลนมาจังไดตัดหน้าสองเทือจ้ะ ตัดแล้วตัดอีกอยู่หั่นเป็น8 2ตัวแล้วแต่เหมือนน่ะเมื่อวานมาตัดอีกแต่ว่าคันว่า38มันก็ออกแล้วเนาะ38เนาะของที่เนาะงูสาม
สามแปนออกแล้ว
ตัว นี่ล่ะจ้ะก็เลยว่าจักสิว่าจังไดแล้วก็เลขรถเจ้าของนี่แล้ว นี่ล่ะค่ะมากกะลองเบิ่งบ่มากกะบ่เป็นหยังจ้ะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ความสอบของแม่พิมพ์
ความสอบของแม่พิมพ์เด้อนี่ นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ
มื้อนี้สิเกี่ยวข้าวมื้อนี้
เบิ่งคนเกี่ยวเขาดู <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะให้โชคให้มานร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยพี่พิมพ์ในเด้อมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ